ทำดีหนาได้ดีเช่นกันเอ่ย ไม่ใช่เลยเอามาไว้ตั้งมาไว้ แล้วจะช่วยหาเงินให้เจ้าแล
เออเอาเอาปู่ไปช่วยเรียกลูกค้าเสริมสวยใช่ไหมตอนต้น
ไม่เข้าใจปู่บ้างหรือไรหนอ ปู่นั่นขอทำบุญกุศลหนา
ปู่กับแม่ย่า
ปู่ไม่ได้มีหน้าที่ช่วยงานใครคราไม่ได้หาเงินให้ใครแหละท่านเอ๋ย ไม่ใช่เด็กบ๋อยรับแขกนะท่านหนา ไม่ใช่บ๋อยรับแขกนั่นแหละคราให้รู้ว่าหน้าที่ปู่อะไรเอ่ย
พวกมนุษย์เนี่ย เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ เทพองค์ไหนมีแววว่าจะหาเงินได้เขาก็เชิญไปเขาบ้าง
มันก็จะเป็นกรรมสิท่านเอ๋ย เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนั่นแหละหนอ มาใช้งานใช้การไม่ที่พอ นี่แหละหนอยังดียังไม่มีกรรมแล
อ่าอ่าอ่าโชคดีที่ไม่มีวิญญาณอยู่
แต่แต่หนูอะเอามีองค์ของท่านทั้งสององค์อะค่ะเอามาตั้งที่ร้านเลย
องค์ก็คือแบบแบบนี้หรือเปล่าคะองค์ที่แบบเป็น
มีทั้งองค์ปู่พระพิฆเนศแล้วก็องค์
มี
มีตั้งปู่พระพิฆเนศครับ
ปู่ศรีสุโธ
มีมีตั้งปู่พระพิฆเนศอีกหลวงพ่อปู่ศรีสุโธอีก
แล้วก็
องค์แม่ย่าศรีปทุมมาแล้วก็แม่
กับแม่ย่าค่ะ
อันนั้นไม่เกี่ยวกับขัน
ธรณี
อันนั้นเป็นเป็นเป็นการ
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยว
กราบไหว้ธรรมดาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งแต่ไอ้ขันเนี่ยปกติมันจะมีวิญญาณแฝงเข้ามา วิญญาณแท้ก็มีวิญญาณเทียมก็มีวิญญาณให้โทษก็มี เราก็จะมาเอาแต่วิญญาณที่ให้โทษเนี่ยออกไปก่อนเข้าใจยังทีเนี้ยท่านเทวดาบอกว่าไอ้ขันนั้นน่ะไม่มี
ค่ะ
ไม่มีก็ตัดออกไป แล้วก็วันหลังก็อย่าไปรับอีก
ค่ะ
เพราะว่าขันเนี่ยเขาไม่มาช่วยอะไรเราหรอก ตามนี้ อ่า ก็ตัดออกไปก็เหลือกุมารกับเด็กหลุด
เด็กกี่คนกันเอ๋ยท่านหนอ
เด็กกี่คนจ๊ะ
เด็กอะไม่แน่ใจว่าใช่ใช่หนูหรือยังไงไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนั้นยังเด็ก
กุมารกี่ตัว
หนึ่ง
กุมารมีไอ้ไข่ค่ะ
มีพี่ไข่ครับ
กุมารพี่ไข่ค่ะ
กุมารไข่พี่ไข่อ่า
เด็กอะเคยเคยกินยาเคยกินยาตั้งแต่ตอนอายุสิบสิบห้าสิบหกประมาณเนี้ย
แล้วเด็กเด็ก เด็กหลุดหนึ่งหรือเปล่า
เด็กหลุด
จ้ะเคยกินยา
กินยาขับครับ
กินยาค่ะ
กินยาขับค่ะ
ยาขับเหรอ
เด็กหนึ่งค่ะ
ทั้งหมดเท่าที่ดูนี่มีเด็กหนึ่งแล้วก็กุมารหนึ่งหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย จึงถามเฉลยอย่างนี้หนอ เป็นเด็กหญิงเด็กชายหรือเปล่าพอ รู้ไหมหนอไหนบอกหน่อยเอ่ย
ไม่ ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เป็นเด็กหญิงน่ะท่านเอ๋ย เฉลยเลยแหละท่านหนา พบเด็กเลยหรือเปล่าคะเจอเด็กเลยหนาท่านเอ๋ย
อ่าพบ อ่าพบเลยพบเลย
ค่ะหลวงตา
เธอเป็นลูกแท้หรือเปล่า <coughs> หรือเป็นกุมาร
เป็นลูกค่ะ
อ่าเป็นลูก อ่า หญิงใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเค
ชื่อน้องหญิงค่ะ
น้องหญิงอ่า
กุมารชื่อชายค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชายครับ
ชายค่ะชื่อชาย
พี่ชายอ่าน้องชาย อ้าวสองคนจะไปเกิดหรือเปล่า
ไปค่ะ
อ่าพร้อมจ่ายเปล่า
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อมจ่ายกินอะไรเลย
กินค่ะ
ว่าไป
กินโจ๊กก็ได้ค่ะ
อ่าพูดไป
กินน้ำเต้าหู้ กินก๋วยเตี๋ยว กินปลาต้องโก กินแอปเปิ้ล กินสับปะรด กินแตงโม กินไข่ยัดไส้ กินไข่เจียว กินผัดกะเพรา กินปลาทอด กินหมูทอด กินไก่ทอด กินสเต็กก็กิน กินพิซซ่าก็กิน กินได้หมดเลย พอหรือยังคะ
จบ จบไปยังอ่ะ
จบแล้วค่ะ
ขนม น้ำ
ขนมกินค่ะ
เอาว่าไป
กินขนมนะหลวงตา กินเค้กก็ได้ค่ะ
อืม
กินช็อกโกแลต กินไอติม กินสตรอเบอรี่
อ่า
กินโยเกิร์ต
อ่า
กินน้ำผลไม้
อืม
กินน้ำส้ม น้ำเป๊ปซี่ น้ำโค้ก น้ำชา ชาไข่มุก ชาเขียว ชาไทย สารพัดชา
พอ จบ เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาค่ะ
ว่าไป
เสื้อผ้าเอากระโปรงนะหลวงตา
เออ
สีฟ้าก็ได้ค่ะส่วนชุดชายก็เอาชุดผู้ชาย
เออ
จบค่ะ มีรองเท้าด้วยนะคะ
จบแล้วใช่ไหม
จบค่ะ
สัตว์ ปล่อยสัตว์
ปล่อยสัตว์ปล่อยค่ะ
ว่าไป
ปลาหมอสิบตัวปลาไหลสิบตัว พอแล้วค่ะ
อ่า สังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
อ่าอ่า
ชื่อน้องหญิงค่ะ
ครับ
ชื่อน้องหญิงค่ะ
น้องหญิง จะบวชให้เขาได้เมื่อไหร่
ประมาณมีนาค่ะ
ประมาณมีนาค่ะ
กลางเดือนมี
อืม
กลางเดือนค่ะ
นาค่ะ
กลางเดือนมีนา
ชื่อน้องหญิงกับน้องชายนะหลวง
ค่ะ
สองโทนกี่วัน
ตา สองคนยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันค่ะ
ยี่สิบห้าวัน กลางเดือนมีนาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ขอยาลดน้ำมูกหน่อยค่ะ
จบ
ขอยาลดน้ำมูกหน่อยค่ะ
ซื้อยาให้เขาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เป็นหวัด อ่า
เพราะเพราะหนูก็เป็น
ผลงานเป็นไง
เป็นประจำ
ผลงานเหรอคะ
เออ
ก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรมั่งอะค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรสุขภาพเป็นอะไร
ก็ว่าเป็นที่คอเนี่ย
เป็นที่คอค่ะ
ไปหาหมอก็ไม่หายค่ะ
ก็คืออย่างที่น้องขออะค่ะ ยา
เหรอ เธอไป
เป็นหวัดตลอดเลย
เธอก็เป็นเขาก็เป็น
ค่ะ
อ่า
แล้วจะแล้วเอายาให้นี่จะหายไหมคะ หายขาดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องให้พวกหนูไปเกิดก่อนนะ
ค่ะ
อ่า ผลงานก็คือสุขภาพเหมือนเดิมการเงินก็มีปัญหาการงานก็มีปัญหา
การเงินมีปัญหามาก
การเงินมีปัญหามากค่ะ
เกี่ยวข้อง
เกี่ยวค่ะ
อ่า ตามนี้
ไม่ปิดบังค่ะ
เออ อันนี้แหละตัวต้นเหตุ
ค่ะ
ให้เขาไปเกิดจะได้จบ
ค่ะ
อ่า เรียบร้อย
หลวงพ่อคะหนูถามอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือมี มีมีเขาให้ให้เช่าขององค์พระแม่โสมาศิริกาเทวีมา
มีคนให้เช่าเหรอคะ
แล้วเช่ามาแล้วค่ะอยู่ที่บ้านแล้วดีไหมคะ
เป็นองค์หรือว่าเป็นอะไรคะ
เป็นองค์เลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเป็นองค์ไม่เป็นไร
แปลช้อนไอ้ไอ้ช้อนนั่นให้หลวงพ่อหน่อยไอ้ช้อนชงกาแฟ
ถ้าองค์แบบนี้ไม่เป็นไรค่ะกราบไหว้บูชาไม่เป็นไร
ผมยาวๆ
อ๋อ
มีปัญหาอะไรหรอ
อ๋อเปล่าค่ะ คือมีบูชาองค์พระแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นองค์อะค่ะหลวงพ่อก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
มันเป็นองค์ก็ว่ากันไป แต่เธอต้องปฏิบัติน่ะ
ค่ะสวดมนต์ทุกวันนะคะ
เออนั่นแหละ องค์ก็ว่าไปแต่ขันนี่อย่าไปรับเพราะมันเป็นที่อยู่ของผี
ค่ะ ไม่รับแล้วเป็นบทเรียนที่
เออ องค์ก็เหมือนที่เราไปซื้อตามร้านตามนั่นแหละแล้วก็มา
ไปได้ยังคะ
จบแล้ว
จ้ะ
หมด
ไปนะคะ
โชคดีหมดธุระไปได้เลย
จ้ะรอเอาบุญนะหลวงตานะ
สามสิบมกไอ้สิบห้ามีนา
จ้า
จ้ะ
โชคดีเจอกัน
มีนาเหรอ
มีนาค่ะ
อ้าวลืมเช็คเลยนานจัง
เขาน้องเขาบอกว่าลืมเช็คค่ะ
เพราะว่านานจัง
นานจัง
นานเหรอ
ใช่เดือนมีนา
เร็วกว่านั้นได้เปล่าอ่ะ
คืออยากให้หลานปิดเทอมก่อนแล้วก็เลย
อยากให้หลานปิดเทอมก่อนนะคะ
อ่าอ่าอ่าจะได้สบายใจ เออเออเออ
ถ้า
ได้หลวงตาไปแล้วค่ะ
เออ โชคดีไปไป
ดีกว่าไม่ได้
เออดีแล้วขอให้เธอ
ไปแล้วค่ะ
ถ้าถ้าถ้ามาวัดอย่างนี้ได้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ไปเกิดโชคดี
ถ้าเราเคลียร์อะไร
ได้
อ้าว ต่อไป
ถ้ามา
คุณประภพมนครับ เชิญครับ
รายที่เจ็ด
ชื่อนามสกุล อายุดัง ๆ ครับ
เออดี
ชื่อนามสกุลแล้วก็อายุเลยค่ะดัง
อ้าวชื่อนามสกุลดัง
ชื่อประภพมนตันติมาลาค่ะ อายุ 46 ปีย่าง 47 ปีค่ะ
ปัญหาคือไปรับขันมาครับ
ๆ ขันองค์อะไรวะเนี่ย
ๆขันองค์อะไร
ฉัน
ขัน
ขัน
ขันที่
ขันพระ
มีชื่อว่า
รับมา
แม่ขันอะไร
อะไร
พระพระแม่กวนอิมค่ะ
พระแม่กวนอิมค่ะ
ขันพระแม่กวนอิม คำถามคือพระแม่กวนอิมยังอยู่หรือเปล่า
ถามก่อนนะท่านเอ๋ย รับพระแม่มาเลยนั่นแหละหนอ ใครเล่าจัดสรรกันเราพอ ให้รับขันพระแม่นั่นแหละเอ๋ย
ร่างทรงหรือเปล่า
ร่างทรงค่ะ
ร่างทรงค่ะ
ผู้ชายหญิง
ผู้ชายค่ะ
ร่างทรงผู้ชาย
รับมาเพื่ออะไรกันเล่าหนอ
ตอนนั้นตกงานค่ะ
ตอนนั้นตกงานค่ะ
คิดว่าพระแม่หางานให้เออ
นั่นน่ะสิท่านเอ๋ย ใช้ผิดที่ผิดทางนั่นแหละเลย เจ้าเอ๋ยทำผิดที่นั่นแหละหนา เอาคง